ที่นอนใหม่เหรอลูก อ่าที่นอนใหม่เหรอ ไม่นอนสูงจัง นะ ไม่ต้องลงมา อยู่งั้นแหละ ลงมาแล้วมันดื้อเอาอีกอะ เม็ดเงินก็มาแต่เช้า พี่รัก พี่รัก โอ้ยหันหน้ามาหน่อย รัก ปะโถ เรียกนี่เฉย อือหือ ผลที่ได้ กระโดดเกาะคอ บาดทะยักตายเลย ซนหนักมาก จะซนอะไรขนาดนี้ อ่าพรรษา น้องซนสุดๆปีนหน้าต่างวันนี้ แมวจอมซน ก็สูงอยู่นะที่น้องกระโดดขึ้น ไม่ใช่ ไม่สูงนะ สนุกพอยัง ลงได้ยังเนี่ย ฮะ ลงได้ยัง มันปีนขึ้นไปทำไม ลงมา จะปีนขึ้นไปทำไมอ่ะเนี่ย มาลงมาลงมา ลงมาลงมาหันษา ไม่ยอมลง มุ้งลวดแม่จะพังนะมึง อืม ความสุขความสุข สุขจริง ปีนหน้าต่าง มาลงมา เนี่ย มันจะเปิดหน้าต่างได้แล้ว เปิดได้ จะเปิดได้ละ จะเปิดหน้าต่างได้ละ มันจะอายุงเข้าไปให้แม่ละ ไม่ได้ละ มาลงมาลงมา ลงมาลงมา มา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 ลงมาลงมา ลงมาลงมา ไม่ต้องมาเขี่ยเลย ไม่ต้องมาเขี่ยเลย มือน้อยๆนะ มือน้อยๆดำๆนะไม่ต้องมาเขี่ยเลย มาลงมาลงมา ลงมา ต้องอุ้มลงละ นอนหลับ เอาว่านอนหลับเถอะ จะมาแมวแมวทำไมอ่ะ นอนไปสิ พี่รักก็นอนเหมือนกัน นอนเหมือนกันเลยลูก นอนคนละมุม เมื่อเช้าไม่รู้ไล่ใคร ที่นอนผมครับ แม่ทำให้ผมนอน ผมแอบมาซุกอยู่ตรงนี้ พรรษา